แค่เค้กวันเกิดของลิซ่ายังมีปัญหาจะกันซีนอะไรขนาดนั้น สุดท้ายบ้านแฟนคลับทนไม่ไหว แหกเละเทะ และสื่อก็แหกซ้ำด้วย และผังคอนเสิร์ตของ blackpink ออกมาแล้วพร้อมกับค่าตั๋วที่บอกว่าโอ้โห และคลิปนี้สนับสนุนโดยเว็บ Look Fantastic เว็บไซต์ขายสินค้า beauty อันดับหนึ่งในอังกฤษเขามีสกินแคร์เครื่องสำอางของสวยๆงามๆให้เลือกเยอะมากของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ราคาเต็มถูกกว่าไทย แถมจัดโปรโมชั่นเด็ดๆอยู่ตลอดเวลา ลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์กันไปเลย ไม่ว่าจะแบรนด์ดังอย่าง The Ordinary The Inkcase Olaplex Aesop ก็ส่งฟรีจากประเทศอังกฤษเพียงมียอดสั่งซื้อ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาท และพิเศษสุดๆ ใช้โค้ด ARAI สิบ รับส่วนลดเพิ่มไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์จากสินค้าที่ลดอยู่แล้วก็เรียกว่าลดเข้าไปอีก แถมยังสามารถจ่ายผ่าน True Money Wallet ได้อีกด้วย สนใจเครื่องสำอางแบรนด์ดังถูกสุดๆ คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับกราบสวัสดีคนไทยอยู่จาริลี่ทุกคนครับ ผมนาย ARAI CHANAL โปรเจกต์วันเกิดของลิซ่าที่ฟิลิปปินส์ที่จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก มีนาคมนี้ และเป็นในช่วงวันเกิดของลิซ่าที่เกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด พอดิบพอดีอีกไม่กี่ชั่วโมง เรื่องนี้ตอนนี้มีปัญหากันแล้วครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังกันก่อนนะครับว่าเป็นอย่างไร อันหนึ่งการจัดโปรเจกต์ต่างๆเกี่ยวกับศิลปิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งบนเวทีบ้านเบสหรือบ้านแฟนคลับใหญ่ๆที่มีความน่าเชื่อถือเนี่ยจะต้องเข้าไปติดต่อ organize งานนั้นหรือว่าทีมงานของ วาย จี ว่าจะขอเวลาสักนิดหนึ่งเขาไปจัดอีเวนต์วันเกิด ไม่ว่าจะเป็นมอบดอกไม้หรือว่าจัดเค้กวันเกิดอะไรก็ว่ากันไป ทีนี้ปัญหามันก็คือที่ฟิลิปปินส์เนี่ยนะครับมันใกล้เคียงกับวันเกิดของลิซ่าพอดิบพอดี และบ้านแฟนคลับของลิซ่าในฟิลิปปินส์เองก็เลยอยากจัดโปรเจกต์นี้ให้กับน้องเพื่อเซอร์ไพรส์น้อง และก็เป็นกำลังใจเล็กๆว่าเออเราสนับสนุนคุณนะก็เลยเปิด donate ระดมทุน บ้านทงบ้านไทยบ้านจงบ้านจีนก็ได้ยินก็เลย donate เงินช่วยกันได้เป็นแสน เพื่อให้โปรเจกต์นี้ดูสมบูรณ์ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แต่เนื่องจากว่าบ้าน blackpink ฟิลิปปินส์เนี่ยนะครับว่าจะเป็นแกนหลักสำหรับจัดโปรเจกต์ต่างๆบ้านลิซ่าแฟนคลับในฟิลิปปินส์เนี่ยก็เลยเข้าไปร่วมด้วย แล้วก็ปรึกษากันมากมาย จริงๆนะมันมีปัญหาตั้งแต่ช่วงแรกๆแล้วล่ะเพราะว่าทางทีมงานของ วาย จี หรือว่าทางฝั่งผู้จัดเขาให้เวลามาเท่านี้รูปแบบแบบนี้แบบนี้แบบนี้ฉะนั้นบ้านแฟนคลับเขาก็เลยต้องปรึกษากันว่าจะต้องเอายังไงทำยังไงหนึ่ง สอง สาม สี่ เพื่อให้ผ่านการแอปพูฟจากผู้จัดนั่นเอง เพราะว่าสมาชิก blackpink นั้นมี สี่ คน และบ้านเบสของแต่ละคนเนี่ยก็คืออยากจัดให้กับศิลปินของตัวเองนั่นแหละ อันนี้เราก็เข้าใจได้ เพราะนานๆทีพวกเธอนั้นจะเข้ามาจัดคอนเสิร์ตปัญหามันก็เลยเกิด แรกเริ่มบ้านแฟนคลับของฝั่งนู้นนะครับเขาก็คุยกัน โดยมีบ้านแฟนคลับ blackpink ฟิลิปปินส์เป็นคนดำเนินการก็คือถือสิทธิ์ในการส่งข้อมูลระหว่างดีลต่างๆ นานา ให้กับทางผู้จัดนั่นเอง และตลอดเวลาหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเรื่องนี้มีการถกเถียงกันอยู่พอสมควร เท่าที่ผมจำได้อันนี้ไม่ชัวร์นะครับแต่ว่าข้อมูลก็ประมาณนี้แหละ เริ่มต้นเดิมทีนะครับเขาอยากจะจัดเค้กรวมให้กับสาวๆและแฟนคลับของลิซ่าเขาก็งงว่าอ้าวมันวันเกิดของลิซ่าทำไมต้องเป็นให้วงด้วย ก็คุยกันไปคุยกันมาอีก ก็เลยบอกว่าวันแรกให้กับวง วันที่สองให้กับลิซ่าไปคนเดียว ก็ยังงงอีกว่าทำไมต้องเป็นเค้กวงก่อน ประเด็นก็คือมันเป็นวันเกิดของลิซ่าที่ตามธรรมเนียมหากประเทศไหนอยู่ในช่วงวันเกิดของใคร ประเทศนั้นก็จะจัดเค้กวันเกิดให้กับ member คนนั้น อย่างยิ่งใหญ่และสวยงาม เค้กก้อนเบอร์เบราเลย อย่างที่ไทยเองตรงกับช่วงวันเกิดของจีซูพอดี จีซูก็ได้รับเค้กก้อนเบิ่มไปเลย คนเดียวแบบจุกๆ แต่พอเป็นวันเกิดของลิซ่าที่ฟิลิปปินส์กลับว่าอยากให้เป็นเค้กของวง คืออะไรก่อน เรื่องนี้นะครับทัวร์ลงจนเค้กวงนี้ถูกปัดตกไป ก่อนที่จะมาร่างใหม่เป็นอันในปัจจุบันที่เราเห็นกันนั่นแหละ แต่ความผีก็คือโดนบ้านแฟนคลับของลิซ่าที่ฟิลิปปินส์เนี่ยแหกเอาอีก แบบว่าโมโหออกรสออกชาร์จเลย เขาบอกว่า รูปแบบเค้กที่ทาง blackpink ฟิลิปปินส์ส่งไปให้กับทีมงานผู้จัดนั้นไม่ใช่เวอร์ชั่นที่บ้านแฟนคลับของลิซ่านั้นเห็นด้วยเลย ก็คือเขาแอบส่งไปเอง โดยที่ไม่ได้รับการยินยอมจากบ้านแฟนคลับของลิซ่าเพราะว่าตัว final ทางบ้านแฟนคลับของลิซ่านั้นจะส่งไปแบบ สาม ชั้น ที่ชั้นบนสุดนั้นจะเป็นตุ๊กตาตอนที่ลิซ่านั้นรับรางวัล Best K-pop ที่อเมริกา ซึ่งนี่ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของแฟนคลับกับรางวัลแห่งความสำเร็จนี้ แต่ถ้าว่าเค้กของลิซ่านั้นกลับเป็นเค้กลิลลี่ฟิล์มที่ฐานแฟนคลับเป็น blackpink รวมกัน คืออะไรก่อน คนอื่นได้เค้กส่วนตัวที่ไม่ต้องพ่วงวง แต่ของลิซ่านั้นคือต้องเป่าเค้กวง โดยมีกล้อง ศูนย์สามสองเจ็ด บอกว่าวันเกิดเธอ และก็มีฐานเป็น blackpink คืออะไรก่อน เรื่องนี้สร้างความงุนงงมาก และจะเหลืออะไรล่ะฮะ แหกสิฮะงานนี้ บ้านแฟนคลับในต่างประเทศนะครับเข้ามาแหกบ้านแฟนคลับ blackpink ฟิลิปปินส์กันอย่างหนักหน่วง เพราะความต่ำตมนี้โอ้โห มันหมายถึงความไม่ professional ของคนทำเลย การจัดการของเค้กที่เป็นวันเกิดของลิซ่าแต่พ่วงรูปวงเข้าไป นี่คือวันเกิดของลิซ่าจริงๆ หรือว่าต้องการที่จะหักหน้าเธอบนเวทีกันแน่ เพราะสิ่งที่เคยพยายามที่จะทำในช่วงแรก ว่าจะต้องเป็นเค้กวงก่อน มันดูเหมือนว่าจะใส่ลงไปในตอนนี้ด้วยงบ สามพัน แถมเค้กก็ก้อนเล็กติดเดียว แต่บ้านแฟนคลับลิซ่านี่ donate กันไปแสนสองแสนเลย แถมเค้กที่ส่งไปให้กับทีมงานนั้นไม่ใช่เค้กที่เราคุยกัน มันคืออะไรก่อน ก็เรียกว่ามีการทะเลาะกันยกใหญ่เลยนะครับ เรื่องนี้นะครับไม่รอช้าสื่อเนี่ยจ้องไว้นานแล้ว ผมมั่นใจว่าสื่อเนี่ยจ้องไว้นานแล้ว โดยเฉพาะสื่อฟิลิปปินส์ที่ต้องบอกว่าฐานแฟนคลับของลิซ่านั้นเยอะมาก เรียกว่าเรื่องนี้เริ่มต้นก็แย่ จบก็แย่ เพราะบ้านเบสทำตัวเองเท่านั้นครับ สื่อเขาก็เลยออกมาแหกทั้งสื่อท้องถิ่นและก็สื่อต่างประเทศ เนื่องจากว่ามันเป็นปัญหาที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นเลย หากมีการจัดการเหมือนกันกับทุกประเทศอื่นที่เขาทำกัน สื่อเขาบอกว่าการดำเนินกิจกรรมของบ้านแฟนคลับ blackpink ฟิลิปปินส์ที่เกี่ยวข้องกับคอนเสิร์ตที่มะนิลาแล้วตรงกับวันเกิดของลิซ่านั้นต่ำเตี้ยเรียมาตรฐานที่ควรจะเป็นที่คาดหวังเอาไว้ สื่อเขาบอกว่าปกติแล้ววันแสดงคอนเสิร์ตนะครับตรงกับวันเกิดของสมาชิกคนใดคนหนึ่งนั่นก็ถือว่าเป็นโอกาสที่เหลือเชื่อมากเป็นโอกาสที่พิเศษจริงๆ มันน่าจะเป็นโอกาสที่จะมารวมตัวกันเพื่อเฉลิมฉลองวันพิเศษของสมาชิกในแต่ละคนในคอนเสิร์ตแต่ถ้าว่าที่ฟิลิปปินส์นั้นต่างออกไป มันควรจะเป็นเค้กที่ยิ่งใหญ่และโปร่งใสมากกว่านี้ในการทำกิจกรรม ขอขยายคำว่าเค้กที่ยิ่งใหญ่ก่อนนะกันครับ จริงๆผมว่าสื่อเขาเองก็น่าจะรู้แหละว่าเค้กจริงๆแล้วมันไม่ได้มีแค่สามชั้น มันมีมากกว่าสามชั้น แต่ว่ามันผ่านการพูดคุยกันมาแล้ว สุดท้ายแล้วเขาก็ตัดออกมาเหลือสามชั้น เพราะว่าเขาให้เหตุผลว่ามันไม่ผ่าน แล้วก็มาเร่งเวลาของบ้านแฟนคลับว่าเออมีเวลาเหลือเท่านี้เท่านี้นะจะต้องส่งแล้ว และตัวเองนั้นก็เลยส่งเค้กง่อยๆนี้เข้าไปให้กับทีมงานแทนที่จะเป็นเค้กที่บ้านเบสลิซ่านั้นต้องการส่งไป สื่อเองเขาก็คงจะรู้เนี่ยแหละครับเพราะว่าที่ฟิลิปปินส์นั้นลิซ่านั้นดังมากๆเลยเขาก็คงสงสัยแหละว่าเอ๊ะวันเกิดลิซ่าทำไมเป็นเค้กวง แต่บ้านแฟนคลับก็ยันดันทุลังให้เป่าเป็นเค้กวงแทน เรื่องนี้พอได้เวลาเหมาะเจาะก็เลยถูกแหกกันกระจุยกระจาย สุดท้ายแล้วนะครับคนทั่วไปเขาก็เลยเอื่อมละอาก็เลยมีบางส่วนเข้าไปข่มขู่คุกคาม อันนี้ผมไม่รู้นะครับว่าฝั่งไหน แต่ว่าบ้านเบสนั้นเอามาโพธนาความสงสาร แบบนางร้ายในตอนจบในระบบบ้านแฟนคลับ เพื่อฟ้องกันให้คนอื่นว่าเนี่ยฉันโดนข่มขู่นะฉันโดนข่มขู่อยู่ แต่เขาลืมไปว่าต้นเหตุก็คือตัวเองนั่นแหละทำอันนี้ผมไม่ได้เข้าข้าง หรือว่าเห็นด้วยกับคนที่เข้ามาข่มขู่นะครับแต่ถ้าไม่มีต้นเหตุปลายเหตุก็จะไม่มี และนอกจากนี้แล้วนะครับเหมือนจะออกมาบอกว่าจะไม่จัดการอะไรอีกแล้วแบบนี้บลาบลาบลาก็คือรู้สึกเสียใจแหละ แต่ก็ขอบคุณมาก เพราะไม่มีใครร้องขอให้เธอทำจริงๆก็อยากจะลากลงมากลางสี่แยกเหมือนกัน แต่รอเขาพูดให้จบก่อน ถ้ามันแบบว่าตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กเดี๋ยวผมจะง้างมาตั้งแต่ต้นจนจบเลยพอเรื่องบางเรื่องถ้าผมพูดไป มันจะกระทบกับบ้านแฟนคลับคนอื่น ที่เห็นดีเห็นงามในช่วงเริ่มต้นด้วย แต่ถ้าได้พูดเมื่อไหร่รับรองว่าสนุกแน่นอน และปิดท้ายด้วยฟังคอนเสิร์ตนะครับรอบสุดท้ายในปีนี้นะครับอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายของ blackpink และ วาย จี ก็จะหมดสัญญา และ blackpink Born Pink World Tour Bangkok แล้วปิดแบบ encore ณราชมังที่จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด และ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ โดยบัตรจะจำหน่ายในรอบ Pre-sale สำหรับ Membership ในวันที่ สี่ มีนาคม และรอบทั่วไปในวันที่ ห้า มีนาคม และผู้จัดก็คือ Live Nation ที่เป็นบริษัทจัด Organize ของอเมริกา แต่ผูกมิตรติดหรากับแทบทุกประเทศที่มีอีเวนต์ระดับใหญ่แบบทั่วโลกที่เป็นคอนเสิร์ตจนมีรายได้ในเกือบพันล้านเหรียญเฉพาะปีที่ผ่านมา พูดเอาไว้เผื่อบางคนบอกว่าทำไมเป็นเจ้านี้อยู่เจ้าเดียว นั่นก็เพราะว่า connection เขานั้นดี และก็กินรวบควบกิจการขายตั๋วคอนเสิร์ตอย่าง Ticketmaster ซึ่งเป็นหนึ่งในบริษัทในเครือของเขา ส่วนไทย Ticket Major เป็นของไทย ซึ่งเป็นการร่วมทุนกันระหว่างเทโลและก็เมเจอร์ซีนีเพล็กซึ่งเทโลเองนะครับก็เป็นพันธกิจร่วมกันกับ Live Nation สำหรับจัดคอนเสิร์ตในไทย และไทย Ticket Major ก็เป็นพันธมิตรของ Ticketmaster อเมริกา แบบห่วงโซ่อาหาร นี่จึงแทบจะเรียกว่าเป็นการผูกขาดที่มีคนดูและแฟนคลับอยู่ในภาวะจำยอมของจริง เพราะสิ่งที่แฟนๆหรือคนเข้าไปชมนะครับส่ง feedback กลับไปมันแทบจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงได้เลย นอกจากเก้าอี้ที่ได้มาในราคาส่วนต่าง ห้าพันสองร้อย บาท แรกเริ่มเดิมทีหลายคนนะไม่คิดว่าคอนเสิร์ตนั้นจะล่นเวลามาเร็วกว่าปกติ เพราะตอนที่สาวๆพูดในคอนเสิร์ตเมื่อครั้งที่แล้วนู้นที่สนามศุภชลาศัยเขาบอกว่าจะได้เจอกันเร็วๆนี้บวกกับที่ลิซ่าพูดในเดนทิสเต้เหมือน spoil อนาคตว่าเดือน เจ็ด เดือน แปด ที่แรกหลายคนก็คิดว่าคอนเสิร์ตปิดท้ายที่แบงคอกหรือเปล่าเพราะปกติแล้ว blackpink จะจัดคอนเสิร์ตที่ประเทศไทยรอบ encore ในช่วงเดือน เจ็ด และเดือน แปด พอดี แต่ปีนี้รอบสุดท้ายนะครับอยู่ที่ลอนดอนไทยขยับมาจัดอยู่เดือนพฤษภาคมแทน เนื่องจากว่าบ้านเราจัด stadium ไม่มีหลังคา หากเกิดฝนตกในเดือน เจ็ด เดือน แปด งานล่มแน่นอน ดังนั้นการขยับเข้ามาจัดในช่วงปลายๆฤดูร้อนของบ้านไทย ก่อนที่จะไปหน้าฝนมันดูจะเหมาะสมที่สุด และประเด็นหนึ่งนะครับที่ถูกสาปนอกจากความ professional ของผู้จัดอย่าง Live Nation ที่ได้รับคำชมผสมแรงสาปมาอย่างยาวนาน เฉพาะคอนเสิร์ตรอบที่แล้วนะครับก็โดนถล่มด้วยคำชมแบบต่ำตม ชนิดที่แบบว่าหนักหน่วงไม่เกรงใจใคร ประหนึ่งตั้งราคาบัตรเข้ามากอบโกยผลกำไรจนมากเกินไป และรอบนี้ก็เช่นกันถึงแม้ว่าจะเป็นสเกลคอนที่ใหญ่ขึ้น แต่ตั๋วก็ขยับราคาขึ้นเกือบเท่าตัวทุกโซน จนแฟนๆรู้สึกว่า เฮ้ย เกินปุยมุ้ยไหมราคา ราคาบัตรคือแรงมา ก ราคาเกือบเท่าตัวแต่คุณภาพเท่าเดิม จนแฟนๆแขวะว่าจ่าย หมื่นห้าพัน ฉันต้องได้เป็นสมาชิกคนที่ ห้า ของ blackpink แล้วไหม ไม่ผิดหวังในตัวแกเลยจริงๆ มันเป็นคอนเสิร์ตในประเทศที่คนจนนะไม่มีสิทธิ์มีความสุข คือมันแพงมาก แถมจัดหน้าร้อนที่เปิดสนาม สิบโมงเช้า run คิวเข้างานบ่ายสอง มัสคาร่าต้องร้องขอชีวิตแป้ง cushion ต้องหลั่งน้ำตา ถามว่าเขามีที่ซุกหัวกันแดดไหม ก็มีคนหลักหมื่นเต็นท์หลักสิบเธอ คิดเอาติละสูเขาคิ้วกันแต่เศร้า แถมไปนั่งหอบแดดกลางราชมัง ด้วยความพรีเมียมระดับ วี ไอ พี คือ คือก่อนจะมีความสุข ต้องอมทุกข์ก่อนชิมิ Blackpink in Summer ไม่เกินจริง หมื่นสี่พันแปดร้อย บาท วี ไอ พี สิทธิพิเศษหาเหวอะไรก็ไม่มี นอกจาก sound check ส่วนเวทีก็คือเข้าใจได้ว่าทำมาเพื่อโกย ไม่ได้ทำมาเพื่อเอาใจใคร สเกลใหญ่แต่ผังเดิม ถามว่าบ่นทำไมบ่นแล้วก็ไปอยู่ดี <laughs> สนามเท่าราชมัง แต่เวทีนั้นเท่าเม็ดถั่วเขียว ดีแล้วที่เขาไม่จัดเวทีสามคูณสี่ให้ยืนร้องแบบเพิ่มโซน เหมือนงบหมดกระบุดหัวแล้ว <laughs> และเรื่องนี้เองนะครับ หลายคนก็เอาไปเทียบโคเชล่า บัตรหมื่นกว่าบาทได้ สาม วัน ผมว่าเทียบไม่ได้หรอก เพราะว่า Blackpink หนึ่งวันต้อง หมื่นสี่พันแปดร้อย บาท No วี เอ ที include พร้อมสูตร พี เอ็ม สองจุดห้า และแดดเดือน ห้า เท่านั้นคงสุด <laughs> แล้วก็ไม่ต้องไปเทียบกับสุพัชราใสที่จัดรอบที่แล้ว สเกล สองหมื่น ใส่ได้จริง แปดหมื่นห้าพัน สอง วัน บัตรลงหลุมที่มีแพ็กเกจนอนดมแอมโมเนีย เพราะเป็นลมนั่นเอง วี ไอ พี เก้าพันหกร้อย สเกลสนามสุ อยากได้เก้าอี้ไม่ใช่เหรอแออัดไม่ใช่เหรอ นี่ไง จาก เก้าพันหกร้อย ขอเป็น หมื่นสี่พันแปดร้อย ได้ไหม Include เก้าอี้จากดวงจันทร์ให้ ใจมาซะดีๆ <laughs> จะมาบอกว่าราคาโหดมาก ถ้าเทียบกับค่าแรง สามร้อย บาท ก็ไม่ได้นะเธอ เขาเอาเก้าอี้มาให้ ไม่ต้องไปแหวกว่ายทาลาเยี่ยงปลาสวายวัดดอน แล้วไง จะมาจัดตัว หกพันห้าร้อย แบบ Golden Disc Award งานที่แล้วก็ไม่ได้ นี่จะดีมากเลยนะ ขยับเวทีแทบจะไปติดอีกฝั่งหนึ่งอยู่แล้ว เพราะว่าเห็นใจทุกคน กลัวว่าทุกคนนั้นจะไม่ได้ดู ก็ก็เลยขยับเวทีเข้าไปข้างหลังนิดนึง ให้ทุกคนนั้นได้ดูไกลหน่อย แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าได้ได้คนเข้ามาเพิ่มเยอะอยู่ <laughs> ก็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 หยวนๆกันไป เออถ้ามองไม่เห็นใช่ไหมนู่นมีจอเลือกดูเอา ฉะนั้นราคาที่บูสต์มาแบบนี้คือเหมาะสมแล้วพันนะโพดโพเนาะสู <laughs> โอ้ยยิ่งคิดก็ยิ่งศูนย์ ปกติดอยที่อยู่โซน E เวทีราชมัง แต่เก้าอี้นั้นอยู่ยโสธร เป็นโซนดอยที่ได้แต่บรรยากาศขาดความตื่นตาตื่นใจเพราะมองอะไรก็แทบไม่เห็น แค่เดินขึ้นไปนั่งบนเวทีโซนเนี้ยก็หอบแทบลงลมแทบจับแล้ว ปกติก็ขายกันไม่เกิน สองพัน เพราะว่ามันไกลเกิน แต่ Live Nation ขาย สามพันแปดร้อย บาท No วี เอ ที include นี่ถือว่าปราณีแล้วนะเธอ ปราณีแล้ว ส่วนบัตร สองพันแปดร้อย ขนาดโซนข้างเนี่ยคือตรงเนี้ยยังไงวิวก็ไม่ดี แต่ถ้าคิดในมุมที่ดีก็คือ แค่คือก้าวขาเข้าไปในงานเนี่ยก็คุ้มแล้ว <laughs> ขนาดบัตร ห้าพันเจ็ดร้อย อย่างผม เส้นผมก็ยังไม่เห็นเลย ฉะนั้น สองพันแปดร้อย เบิร์ดซิตซูเบิร์ดซิตก็เรียกว่างานนี้อวยผู้จัดไม่ลงจริงๆครับ และนี่คือเรื่องราวที่ผมนำมาอัปเดตให้ฟังในคลิปคลิปนี้ครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมครับ และพบเจอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ